เรียบร้อยครับมาแล้วครับพี่เกิม
อนาคตเราได้ถมกันมา
ลื่นครับ ลื่นมาตั้งแต่ ทางขึ้นเลย
ล้อหน้าไม่หมุนครับมันต้องใส่โฟวิวสิ
มันต้อง มันต้องใส่ขับเคลื่อนล้อหน้า
อ่าดันตูดช่วยหน่อย ดูสิว่าจะตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า
มันมันสื่อล้อคุณขนาดไหน ไอ้โค้ต้องลงไปช่วยที่ละคันที่ละคันนู่นเลย
เอาดันกันขึ้นมา
ปาดนี่บอก
เก่าพอหล่อรถ
เละแล้วเนาะมันเละแล้วเนาะ
หล่อรถมันเสีย
ดันส่งขึ้นมา
โอ้ยว่ากูลงไปจุงทีละคันด้วยป่ะ
อืม แม่นแล้ววะ
รถไถจุงอะไรนี่จากนี่มาเนี่ยได้อยู่
ต้องสู้หลังเดินขึ้นได้
งานนี้มีตูดลายครับ
เกาะดึงขึ้นมา ปลดโซ่แล้วดึงขึ้นมาทีละคัน
เนาะ คันละคันละสี่สิบสี่สิบสี่สิบ
เออ
อ่าพ้นแล้วหนึ่ง
อยากขึ้นไหมลงไปถามอยากขึ้นไหมสี่สิบ
เหลืออีกสี่ครับ
รถไถปาดรถไถปาด
ให้รถไถทำงานหน่อยครับ <laughs> นี่ มา ลงไป ปรับเกจหน่อยดิมันลื่นใช่ไหม เดี๋ยวเฮียหนูนาจัดให้ คันต่อไปครับเสียกรอบ เสียกอบ เพิ่งจะมาแหละ เดี๋ยวก็เจอเลยครับรับน้องโหด ลากบ่ขึ้นเนาะคอยว่า
มีอยู่อยู่บักเทอีกคันหนึ่ง
ผู้ใด
<laughs>
ตกตกค้างดิ อ๋อมี มีตกค้างอยู่ที่เทด้วยนะครับ ดีนะผมขึ้นพ้นพอดีเลย ไม่งั้นละยุ่งเลย ทำไมพี่มาได้จังหวะช็อตเด็ดพอดีเลย
อืม ดวงดี
<laughs> ขอดวงดี
ตี ตีหงายหลังให้ดูดิ
ฮะ
หงายหลังให้ดูหน่อย
โอ้ไงหลังได้ไงผมพ้นแป๊บเดียว
ไม่ หงายหลังเหมือนคลิปนั่นน่ะ
ที่เสียทัศน์ถ่ายได้นะนะ
เออใช่ ยอดวิวจะได้ดี
<laughs>
ก่อน
คุณนินกับเสียวุฒิมานี่ก็ได้ช็อตเด็ดพอดีเลย เอามาดันฝั่งนี้ครับ เสียชัย มันจะไหลลงไปโน่นนะ รอก่อนรอก่อน อ่าเคลียร์ทางฮะ บออยู่เลยคันเนี่ย เอาไปปัดไปเลย ไปเลย ดันกันไป ไปแล้วครับไปแล้วครับเป๋ครับมีเป๋หน่อย ปลอดภัย อ่าปลอดภัยสามแล้ว สี่ห้าหกเจ็ดอยู่ด้านล่าง นะครับ ก็ ถ้ารวมถ้ารวมฝั่งนู้นด้วยก็จะเป็นแปดคัน นะครับแปดคันพอดี ฮะ ข่อยเฮ็ดบุญมาหลาย <laughs> ขึ้นวิทย์พอดีไหม ขึ้นวิทย์พอดีข่อยหัวว่าคันน้ำก้นข่อยต้องเรียบร้อยแท้ ข่อยก็เลยข่อยก็เลยจอด จอดเบิ้งก็เรียกเห็นเลยเรียบร้อยเลย <laughs> เขารับน้องโหด ฟ้าบันดาลเขาก็รับน้องโหดแบบนี้นะ เจ้ายังไม่ทันได้เจอสิงกินหวีรับน้องเด้อันนี้แค่ฝนนี่ซื้อได้ดิ <laughs> เอาไหนให้เขาดันดากวะ ดันเลยดันเลย อ่า โน่นแหละครับเส้นทาง มันมือนี่ดิดิ ใส่ลองพี่เบิ้ง เอาลอกแน่ให้เบิ้งแน่ <laughs> ก็ก็เว้นก่อน ก็ไปเราได้ล่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ <laughs> เตรียมตัวครับ อย่าเร่งแห้งอย่าเร่งแห้ง เออนั่นละ ไปไป แมคโครนี่แค่ช่วยสะกิด เอาเอา ยังครับยังไม่พ้น อ้าวพี่ดิวิรอน ฝั่งของกรมชลประทานครับเดินมาครับ เอาสลิงมาให้ครับ เอาสลิงมาให้เลยว่ะโอ้สุดยอดเลยว่ะ สุดยอดเลยลูกพี่ <laughs> เอาสลิงมาให้ เผื่อได้ใช้ครับนี่ สุดยอดสุดยอด ดีวิรอนบายดูซาน ดี เอ็กซ์ สองร้อย ยี่สิบ นะครับ สองสองศูนย์ เอ คันต่อไปว่ายังไง มีคันหนึ่งนะที่ยังไม่ อ่า ยังไม่เทดินทิ้ง เฮียหนูนาเกตให้ คันนี้ก็มีดินอยู่ครึ่งหนึ่ง เบรกไว้เบรกไว้ เบรกไว้เบรกไว้ ไป เอาเอา โอเคพ้นไปอีกหนึ่งครับ เหลืออีกสอง เอาเทดินทิ้งแล้วครับ คันที่ผมบอกว่ายังไม่ยอมเทดินนี้เทดินแล้วนี่แหละคันต่อไปนี่แหละ สองคันนี้ ก็จะได้ดันไกลหน่อยครับ ทีมงานราชาดิน เตรียมตัว ดูท่านี้ฝนจะมาอีกแล้วนะเนี่ย ไปเลย ยังลื่นครับยังลื่น ยังไงก็ไม่พ้นรออยู่นี่ก่อน เอารออยู่นี่ก่อนครับ ดันคันหลังขึ้นไป โอ้ป๋าแกเหยียบแรงแท้ เบาเบาป๋า เบาเบา เอาด้าน พ่อพ่อพ่อ เบรกเบรกอ่า เดี๋ยวรอคันนี้ก่อน ฝนเริ่มเปาะแปะเปาะแปะมาอีกแล้ว เอาดันขึ้นมา เหลือคันสุดท้ายครับ ฝั่งที่เทน่าจะมีการดันกันขึ้นแล้ว โอ้ยแมคโครขยับตัวอยู่ฝั่งนู้น อะ อ้าว ลมไอโซ่หลุดอยู่ด้านหลัง ไป โอ้ควันดำควันดำปี เบรกเบรก <laughs> ควันดำปีเลยครับ ขึ้นไปแล้วปลอดภัย คราวนี้ก็นู่นแหละไปช่วยหนุ่มไอเด้อ โซ่ตกอยู่นู่นครับ ขาดหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะโซ่ขาดเลยนะเนี่ย อยู่ข้างล่างนู่นแหละ ฝนก็มาอีกแล้ว โอเคครับปลอดภัยทุกคันแล้วครับ